เบื้องต้นขอสรุปคำสอนของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงเรื่องบัญชีทิพย์ไว้ว่าบัญชีกรรมดีกรรมชั่วจะมี3บัญชี บัญชีที่1อยู่ที่นายบัญชีใหญ่สำนักพระยายมราชเมืองนรก รายชื่อในบัญชีนี้สามารถไปนรกก็ได้ไปสวรรค์ก็ได้ พรหมโลกีก็ได้ ยังไม่แน่นอนให้ดูที่ตัวหนังสือจะมี3สี 1.1 ตัวหนังสือสีแดงคือโทษหนัก 1.2 ตัวหนังสือสีน้ำเงินคือโทษปกติธรรมดาความชั่วก็มีความดีก็ปรากฏก้ำกึ่งกัน 1.3 ตัวหนังสือสีทองคือผ่านที่เมืองนรก แต่ไม่ได้ลงนรก บัญชีที่2อยู่ที่ท่านปัญจสิกขเทพบุตรเลขาพระอินทร์รายชื่อนี้จะไปสวรรค์ไปพรหมก็ได้ บัญชีมีสีทองทั้งเล่มมีทั้งรายชื่อปุถุชนพุทธภูมิและพระอริยะขั้นต้น บัญชีที่3อยู่ที่ท่านท้าวสหัมบดีพรหม เป็นบัญชีรายชื่อพระอริยเจ้าเบื้องสูงพระอนาคามีขึ้นไป อยู่พรหมชั้นที่12ขึ้นไป บัญชีจะเป็นเพชรระยิบระยับ ทีนี้จะขอนำความรู้จากผู้คล่องฌาน8มีทิพยจักขุญาณแจ่มใสมาเพิ่มเติมโปรดใช้วิจารณญาณ หลังจากคนตายแล้วไปไหนสุขหรือทุกข์หรือบรมสุขลำดับแรกให้ดูที่ดวงจิตคนนั้นว่าเป็นจิตสีอะไร ขุ่นมัวสดใสมีประกายเพชรหรือไม่ก็จะรู้เส้นทางหลังความตายว่าไปที่ใด นรกสวรรค์พรหมนิพพาน ทีนี้สีในดวงจิตยังมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอตามอารมณ์จิตปัจจุบันจะหนักไปทางไหนจับกุศลอกุศล เพื่อให้เกิดความแน่นอนจึงต้องใช้สมุดบัญชี3เล่ม มาดูว่าคนนั้นอยู่ในบัญชีเล่มใด ทีนี้จากการดูบัญชีทิพย์ของหลายๆคนพบว่าบางคนมีรายชื่อทั้งบัญชีสีทองบนสวรรค์พร้อมกับมีรายชื่อในบัญชีในนรกด้วยแปลว่ายังมีโอกาสลงนรกได้อยู่ที่ว่าบัญชีสีทองบนสวรรค์สีทองสว่างอร่ามแค่ไหนหรือสีทองจางๆบางคนมีสีทองสวยงามในบัญชีสวรรค์อย่างเดียวและไม่มีรายชื่อในบัญชีเมืองนรกแล้วแปลว่า คนคนนั้นชาตินี้ไปสวรรค์และชั้นพรหม ส่วนรายชื่อพระอริยเจ้าเบื้องต้นคือพระโสดาบันพระสกิทาคามีจะมีรายชื่อในบัญชีสีทองบนสวรรค์ แต่จะเป็นรายชื่อสีทองที่สว่างใสสะอาดมากกว่าปุถุชนคนดีทั่วไป ทีนี้ผู้เป็นพระอริยเจ้ามีรายชื่อในบัญชีเพชรที่ท้าวสหัมบดีพรหม แล้วรายชื่อในบัญชีสีทองบนสวรรค์หรือบัญชีในนรกก็จะไม่มีอีกแล้ว และรายชื่อในบัญชีเพชร ก็จะมีความสว่างระยิบระยับไม่เท่ากันอีก อยู่ที่ภูมิธรรมและบารมีที่สร้างมา ดังนั้นพุทธภูมิถึงแม้จะมีบารมีมากแค่ไหนก็ตามจะไม่มีรายชื่อในบัญชีเพชร เพราะไม่ใช่พระอริยเจ้าส่วนมากเป็นบัญชีสีทองบนสวรรค์นั่นเอง ทีนี้ยังมีบัญชีที่อาจแปลกหน่อยตรงที่มีบุคคลบางท่านที่เป็นพุทธภูมิ นอกจากจะมีรายชื่อในบัญชีสีทองแล้วกลับยังมีรายชื่อในบัญชีเพชรด้วยทั้งที่ไม่ใช่พระอริยเจ้านั่นอาจเป็นความเมตตาของพระพุทธองค์ที่อาจมีพุทธบัญชาพุทธประสงค์ให้บุคคลนั้นทำภารกิจเพื่อศาสนาก่อน จนถึงวันที่บุคคลนั้นถ้าลาพุทธภูมิ จิตบุคคลนั้นจะเข้าสู่การเป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูงทันที ส่วนในเมืองนรกจะหยุดทำการสอบสวน3วันคือวันขึ้น14ค่ำขึ้น15ค่ำกับแรม1ค่ำและปีหนึ่งจะมีการหยุดการสอบสวน4ครั้งคือวันเข้าพรรษาวันออกพรรษา วันมาฆบูชาและวันวิสาขบูชา ดังนั้นให้ญาติทำบุญอุทิศเฉพาะออกชื่อตรงตรงนั้นเลย และบอกให้พระยายมเป็นพยาน บอกญาติที่ตายให้โมทนา ข้าพเจ้าอยากให้สายทานธรรมได้แชร์เก็บไว้เป็นประโยชน์ความรู้ที่เป็นอจินไตยยิ่ง จิตของเราจะเชื่อมโยงกับสภาวะธรรมล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับอวกาศเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่งไม่มีการแบ่งแยกเป็นเราเป็นเขา การใช้คาถารวมจิต การรวมจิตให้เพ่งจิตไว้ตรงกลางหน้าผากหรือจุดระหว่างคิ้วการเพ่งไม่ใช่ใช้ดวงตาไปเพ่งแต่ให้ใช้จิตเอาความรู้สึกไปจดจ่อตรงกึ่งกลางหน้าผาก แล้วใช้คาถาช่วยให้จิตรวมได้ไว ก็คือคาถารวมจิต อิติสัมมาสัมพุทธัสสะมะมะจิตตัง เวลาท่องให้จับความรู้สึกไว้ตรงกลางระหว่างคิ้ว ผ่อนคลายร่างกายพร้อมการรู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยทำสักพักจะเกิดอาการตึงๆหน่วงๆตรงกลางหน้าผากเหมือนมีอะไรมาแปะตรงกลางหน้าผากให้ทำใจสบายๆไม่ตื่นเต้น ให้ภาวนาคาถา พร้อมรู้สึกตรงกลางหว่างคิ้ว พร้อมสลับกับลมหายใจเข้าออกเบาๆ อย่าบังคับลม ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ เมื่อจิตเราเป็นหนึ่งจะรู้สึกว่ามีก้อนอะไรกลมๆ เหมือนก้อนอากาศมาลอยอยู่กลางหน้าผากเรา สังเกตว่าจะรู้สึกสบายๆ กายจะเบา จิตจะเบา ยิ่งรู้สึกยิ่งรวม ให้จับอาการแบบนั้น รู้สึกแบบนั้นให้นานที่สุด สติจะรู้ไวขึ้นกว่าเดิม เมื่อจิตรวมชำนาญแล้วหรือตาที่สามเริ่มเปิด เวลามีพลังงานหรือวิญญาณ ผีเทวดามาอยู่ใกล้เรา ตรงกลางหน้าผากจะมีปฏิกิริยา คือเหมือนมีแม่เหล็กมาดูด จะรู้สึกหน่วง เมื่อเราส่งจิตไปหาคนอื่น เราจะรู้สึกตึงๆกลางหน้าผาก เมื่อฝั่งนั้นเพ่งตอบ ก็จะรู้สึกตึงไปตึงมา เมื่อเราเพ่งไปที่วัตถุมงคล ธาตุกายสิทธิ์ เหล็กไหล พระธาตุ วัตถุเหล่านี้จะแผ่พลังเข้ามา เราจะรู้สึกหน่วงและตึงๆตรงกลางหน้าผาก เราสามารถดูดพลังงานพุทธคุณในวัตถุมงคลมาไว้ที่เราได้ อาจท่องคาถากำกับเช่น คาถาเงินล้าน คาถาจักรพรรดิ ทำให้เกิดโชคลาภและสิ่งที่ดีเข้ามา ถ้าจะถอดกายทิพย์ให้รวมจิตให้เป็นก้อน กำหนดให้เป็นกายทิพย์ขึ้นมา แล้วใช้จิตบังคับกายนั้น ขออานิสงส์ธรรมทานจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งสามโลก